ณ บัดนี้ ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ การประกาศเกียรติคุณของผู้นำธุรกิจคลื่นลูกใหม่ 11-11 สำเร็จทะลุขีดจำกัด ด้วยความภาคภูมิใจ ในกิจกรรม ก้าวแรกบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ Walk Rally 11-11
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ร่วมเดินทางทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Walk Rally นะคะ หรือถนนแห่งความสำเร็จในธุรกิจงานบุญกาโน่ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับด้วยความยินดีนะครับ ขอนำพาทุกท่านพี่น้องชาวกบินทร์บุรีและใกล้เคียงนะครับ สู่ฝันที่เป็นจริงใช่ไหมครับ ที่พวกเราตัดสินใจร่วมธุรกิจ ตัดสินใจทำธุรกิจกาโน่นำเรียนนะครับ เสมือนมีหีบมหาสมบัติหรือหีบทองคำ ตั้งอยู่หน้าบ้าน รอการเปิดของพวกเราอยู่แล้ว เพียงแต่พวกเรานะครับจะหยิบกุญแจ เบอร์ไหน นะครับ มาไขเพื่อเปิดหีบมหาสมบัติ เบอร์อะไรครับไหมครับ โอ้เก่งมากครับปรบมือให้กับทุกท่านนะครับ
ใต้จิตสำนึกเลยผมเชื่อว่าวันนี้ทุกท่านที่มานั่งอยู่ณตรงจุดนี้มีความต้องการเหมือนกัน ในเรื่องของ กระเป๋าสตางค์โป่งพองใช่ไหมครับ 11-11 ไม่ใช่สิ่งที่เพ้อฝันหรือสิ่งที่ไกลเกินตัวอยู่ที่พวกเราครับวันนี้เรารับไปได้เต็มที่หรือเปล่าแล้วนำไปส่งไม้ต่อหรือถ่ายทอดได้เต็มที่หรือเปล่า
และตำแหน่งเพชรสูงสุด 12 O Diamond Director ขอเชิญค่ะ ขอเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ ขอเชิญดีๆค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
แค่เพียงคน ที่อยู่เดียวได้ด้วยความอ้างว้าง เพียงจะมองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย
ดวงดาวอยู่ที่บ้านคลองอีแตกตำบลโคกอีคองอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะขอย้ำว่าคลองอีแตก <laughs> นะคะ ดวงดาวเรียนจบแค่ป.6 เท่านั้นเองนะคะไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีหรือว่าไม่ได้เรียนสูงๆเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่มีอาชีพทำไร่ทำนานะคะ แต่เป็นอะไรที่ทรมานมากดวงดาวอยากจะ ให้ทุกท่านได้ทราบว่าถ้าทำอะไรที่เกินตัว อย่าไปคิดแม้กระทั่งคิดเราก็ไม่มีสิทธิ์แต่ดวงดาวคิดค่ะคิดว่าอนาคตมันแน่นอนก็ตกลงปรงใจกับสามีไปดาวเงินไปดาวรถดีแม็กมา ในราคา 250,000 บาทส่งเดือนละ 7,000 ใครจะทราบนะคะว่าอนาคตที่เราคิดว่าแน่นอนมันไม่แน่นอนเลยค่ะขับรถคันสวยหรูแต่มีเงินอยู่ในกระเป๋าแค่20 บาท ก็ทำงานหนักขึ้นก็ไปเรียนเสริมสวยขอพี่เขาไปเรียนเสริมสวยอีก ในวันหนึ่งดวงดาวทำงานถึง 4-5 อาชีพในวันเดียวกันนะคะโดยทำที่ช่วงพาร์ทไทม์งานหลักก็คือที่บริษัทโอกาโมโต้ที่2พอเลิกงานมาวันไหนถ้าไม่มีโอก็ไป ทำเสริมสวยที่3ก็ตัดเย็บเสื้อผ้าที่4ต้องเอาของไปขายช่วงเวลาที่เบรก มีอะไรที่ดวงดาวขายได้มั่งขายหมดทุกอย่างขาย แล้วเดชบุญด้วยบุญของดวงดาวที่ทำได้มาแต่ชาติปางไหนเราก็ไม่รู้ได้มาเจอกับพี่กรณ์พกามาดาทิติคุณ ลองกินเห็ดหลินจือดูไหมไม่ค่ะพี่ธุรกิจขายตรงไม่เอายังไงหนูก็ไม่เอาพี่ไม่ต้องมาพูด ก็เลยหยิบมากิน ช่วงนั้นแหละค่ะพี่เขาซื้อให้ได้กลับคืนมา51 บาทค่ะ มันก็ได้จริงๆค่ะพอเดือนที่2เข้ามา300 บาทค่ะ เริ่มแล้วล่ะค่ะทีนี้เริ่มติดใจหลินจือแล้วเอ๊ะเราทำมั่งไม่ทำมั่งทำไมมันได้หรือว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆลองดูอีกสักตั้งสิอย่างเราอะไรที่ว่าเกินตัวเราก็ทำมาแล้ว พอช่วงประมาณเดือนธันวา51ดวงดาวได้ 5,000 บาทค่ะ ดวงดาวได้รับสูตร 11-11 นะคะวิธีการทำงานง่ายๆนะคะเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะวันนั้นเข้าไปที่ สหพัฒน์นะคะที่ศูนย์เซ็นเตอร์พี่เกียวนะคะ ไปนั่งท้ายรถตัวเองที่โรงรถแล้วก็มองกวาดสายตาไปรอบๆบริษัทโอกาโมโต้ เราจะเป็นอย่างนี้นะเหรอชีวิตของเราตั้งครึ่งชีวิตแล้วนะ จะ40แล้วนะ ยังจะเป็นสาวโรงงานอยู่อีกเหรอแล้วเมื่อไหร่ถ้าเราออกไปทำงานของเราจริงๆเราจะเอาแรงที่ไหนเราจะเอาแรงที่ไหนทำที่ดวงดาวได้นะคะเมื่อเดือนที่แล้วได้ 15,000 ค่ะ หนึ่งผู้ให้ ให้ความรู้ ให้กำลังใจให้ความรัก ให้อะไรดวงดาวหลายๆอย่างถ้าหนูไม่มีพี่เขาไม่มีแน่นอนถ้าหนูจะได้มายืนบนเวทีแห่งนี้พี่เขาคือผู้ให้จริงๆ upline โทรหานะคะอย่าคิดว่า upline เซ้าซี้อย่าคิดว่า upline ต้อง พาเรามาทำอะไรที่หลอกลวงไม่ใช่นะคะพี่ปุณภานี้ก็คือหนึ่งผู้ให้จริงๆดวงดาวนับถือรองจากพระที่บ้านของดวงดาวเลย เห็ดหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์ควบคู่กับ 11-11 สำเร็จแน่นอนค่ะ
ขึ้นตำแหน่งดีๆเนี่ยเราจะรับสักเท่าไหร่ดี
200,000 ค่ะ
โอ้โห ปรบมือต้อนรับสอง คุณแม่นะคะซึ่งถือเป็นกำลังใจที่ดี นะคะที่ทำให้ท่านต้องบอกว่าฟันฝ่า
ปลอบใจรอวันที่คอย
กาโนรักคุณสวัสดีค่ะ ค่ะก่อนประกาศมาดาทิติกุลค่ะ ก็ดีพี่สมัครไหมพี่ สมัครเลยพี่ สมัครเลยก็200 บาท ตั้งแต่ปี48นะคะ สมัคร200 บาทได้กระเป๋ามาใบหนึ่งแล้วถามว่าเอามาทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะก็เอามันมาวางไว้ตรงที่นอน ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยตลอดเวลา2 ปี48 5ถึง50นะคะ51 บาทค่ะ ก็ เชื่อว่าทุกท่านนะคะ ต้องเริ่มต้นมาจาก 51 บาท หลังจากปี 51 นะคะ ก็เริ่มแนะนำ พอเริ่มปี 52 องค์กรนะคะ ขยายโตอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ปี 52 มาก็รับรายได้นะคะ 5 หลักทุกเดือนค่ะ ความหวังที่ว่า วันหนึ่ง เราจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ นะคะ เราจะปลดแอก จากที่นี่ โรงงานเพื่อเป็นอิสระ ในกาโน่ เต็มตัวค่ะ
ไม้นะคะ ดอกกุหลาบ
โอ้โห
ให้กับอาดีนะคะกรพกามาดะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ล้มแล้วลุกสักกี่ครั้งกายยังอยู่ ลุกขึ้นสู้กับชีวิตที่ผิดหวัง เพราะคำพูดเหน็บแนมแถมชิงชัง เป็นพลังลุกขึ้นสู้สู่เส้นชัย คนทุกคนหาใช่ไม่เคยพลาด คนที่พลาดหาใช่คนไม่เอาไหน คนที่แพ้ใช่ว่าแพ้ตลอดไป คนที่ล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่คือยอดคน ชีวิตนี้ตั้งใจไว้สูงสุด จะไม่หยุดสร้างคนกาโน่ให้โตตามฝัน จะทุ่มเทพลังกายพลังใจร่วมฝ่าฟัน เพื่อถึงวันสำเร็จของลูกทีมทุกคนค่ะ กาโน่รักหนุ่มสวัสดีค่ะ 6 ปีที่เข้ามาสู่ธุรกิจกาโน่นะคะ ก็เริ่มต้นจากเด็ก เด็กท้องทุ่งนา วันนี้นะคะคุณนภาบอกได้เลยว่ากำลังใจจากบ้านทุ่งโพมาหลายท่านมากเลยนะคะคุณนภาเกิดที่บ้านทุ่งโพนะคะตำบลทุ่งโพอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ทีมงานคุณแม่นะคะ มาจากทุ่งโพเยอะแยะมากมายเลยปรบมือให้นะคะ เข้ามาในธุรกิจแตกต่างกัน ส่วนใหญ่แล้ว 99% นะคะ เข้ามาเพราะว่าต้องการสุขภาพ แต่เชื่อได้เลยนะคะว่าวันนี้ถ้าเราต่อยอดจากสุขภาพของเรานะคะ จากสุขภาพด้วยหลินจือรากและดอกดูแลสุขภาพสินค้าเรา 100% หายจริง แต่ถ้าเราต่อยอดตรงนั้นนะคะ ต่อยอดจากสุขภาพเนี่ยค่ะ เอาระบบเอาวิธีการเอาแผนการตลาดที่ชัดง่ายไปใช้นะคะ รับรองได้ว่าท่านจะสามารถที่จะคว้า รายได้6หลักเข้าบ้านได้ไม่ยากเลยนะคะจะ ทำระบบ 11-11 นี่คือต้องจริงจังนะคะ ขอเป็นข้อบังคับนะคะว่าง่ายๆเลยถ้าท่านอยากได้รายได้เงินแสนเข้าบ้านก็คือข้อบังคับนะคะว่าต้องทำ 11-11 ข้อบังคับนะคะ 11-11 1 ปีเต็ม รับรองเงินแสนไหลเข้าบ้านท่านแน่นอนนะคะ งงไหมคะ1 ปีเต็มเพราะว่าปกติแล้วไอ้เลข1 4ตัวนะคะเลข1 4ตัวเนี่ย ทุกคนทำอยู่แล้วบริโภคใช่ไหมคะบริโภค 1,000 คะแนน นะคะสปอนเซอร์คนเข้าระบบ 1,000 คน ใช่ไหมสปอนเซอร์คนเข้าระบบ1คนประชุมเดือนละ1ครั้งทุกคนเข้าประชุมอยู่แล้วนะคะแล้วก็สุดท้ายถ่ายทอดระบบไอ้1 4ตัวให้กับลูกทีมเพียงแต่ว่าเอา4ตัวเนี้ยมาทำใน ระยะเวลา1เดือนมีข้อจำกัดในเรื่องเวลาว่า1เดือนท่านต้อง ทำ1 4ตัวให้ครบเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ ต้องทำให้ครบ1ปีรับรองได้ว่าความทวีคูณของระบบนี้นะคะมันจะต่อยอดจนกระทั่งท่านมีรายได้เข้าบ้าน
เอาระบบ 11-11 มาใช้นะคะกับสมาชิกในพื้นที่กบินทร์บุรีแล้วเนี่ยชุดสมัครศูนย์รับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว สูงสุดเคยเท่าไหร่คะพี่
ไปส่งชุดสมัครที่ตึกครั้งไหนจะต้องโดนมองเป็นตาเดียวกันเลยค่ะเพราะ บัตรสมาชิกมาทีเป็นตั้งแต่ค่าเฉลี่ยแล้ว100ขึ้นค่ะ
โอ้โหอ่ะขอเสียงปรบมือนิดนึง
100 ขึ้นทุกเดือนชุดสมัครออกเดือนละ100ทุก
ค่ะ ปรบมือเป็นกำลังใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราจะโตไปด้วยกันในวันหน้า พัฒนามวลประชาให้สุขี ให้แก่กัน สายสัมพันธ์ของเรานั้นคือกาโน กาโนกบินบุรีโตไปด้วยกัน กาโนกบินบุรีโตไปด้วยกัน กาโน